อัปเดตล่าสุดครับจากชายแดนไทยกัมพูชาช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ครับช่วงนี้ฝั่งกัมพูชาเข้มงวดสุดๆเรื่องการนำเข้าผลไม้และผักจากไทยวันนี้ เก้าโมงเช้าพอฝั่งกัมพูชาเปิดด่านปุ๊บคนเขมรข้ามกลับประเทศกันเยอะมากพร้อมทั้งหอบหิ้วของเต็มไม้เต็มมือแต่ที่เจอคือเจอเจ้าหน้าที่ฝั่งกัมพูชาตรวจเข้มกว่าเดิมครับแบบเห็นได้ชัดเลยโดยเฉพาะผลไม้จากไทยทั้งเงาะทุเรียนหรืออะไรที่กินอร่อยๆถ้าหิ้วข้ามกลับไปเป็นโดนยึดหมดครับแถมเอาทำลายด้วยนะเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าตอนนี้มีกฎห้ามนำเข้าผักผลไม้จากไทยผ่านด่านช่องจอมแบบเด็ดขาดใครแอบเข้าไปก็ไม่ได้รับอนุญาตแม้จะเอาไปฝากญาติหรือเอาไปกินเองก็ตามแม้แต่รถเข็นที่ขนของผ่านด่านก็ถูกตรวจทุกซอกทุกมุมของไหนเข้าข่ายโดนเก็บหมดครับไม่เว้นใครมีแผนจะไปด่านช่องจอมช่วงนี้ฝากเตือนเลยนะครับอย่าหิ้วผักผลไม้จากไทยข้ามไปเขมรไม่งั้นเสียของฟรีๆเลยครับ